สรุป 5 อันดับประเทศหรือดินแดนที่แรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศประจำปี 2566 จะมีประเทศไหนดินแดนไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ในโอกาสสิ้นปี 2566 ทางช่อง Lungnoi ก็มาทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับการจัดอันดับ 5 ประเทศที่ได้รับอนุญาตให้แรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศแบบถูกกฎหมายนะครับ แบบไม่ถูกกฎหมายผมไม่มีข้อมูลนะ ต่อให้มีข้อมูลก็คงไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะแนะนำกันนะครับ โดยผมเอาข้อมูลมา จัดอันดับเนี่ย ผมอ้างอิงมาจาก ข้อมูลของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ที่เขาได้ทำสรุปข้อมูลไว้เป็นตารางจำนวนคนหางานที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ จำแนกตามประเทศดินแดน และประเภทการเดินทาง เป็นยอดสรุปประจำปี 2566 โดยมีการเก็บข้อมูลช่วงระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำการจัดอันดับที่ชัดเจนนะ อันนี้ผมดูข้อมูลจากตารางแล้วก็จดมาแล้วก็ทำการเรียงอันดับเองนะครับอาจจะมีความผิดพลาดในการจัดเก็บข้อมูลจึงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามารับชมนะครับว่า 5 ประเทศหรือดินแดนนะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้แรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศมีประเทศไหนบ้างนะครับ อันดับหนึ่งได้แก่ดินแดนไต้หวันนะครับ มีจำนวนทั้งหมด 20,878 คน ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับ ตั้งแต่มีหน่วยงานราชการอนุญาตให้ไปทำงานในต่างประเทศไต้หวันถือว่าครอง number one นะครับ อันดับหนึ่งมาตลอด งานที่ไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ฝ่ายผลิตนะครับ แล้วก็จะมีงาน ประเภทอื่นๆนะครับ อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่างานส่วนหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน ฝ่ายผลิตนะครับ แล้ว80%เลยนะครับ ก็จะเป็นงานที่บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งไปนะครับ มีกรมจัดส่งนิดหน่อยนะครับ มีเดินทางด้วยตัวเอง มีแจ้งเรียนที่นะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือเป็นบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับ การที่คนไทยนะครับนิยมไปทำงานที่ไต้หวันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าค่าแรงก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ไม่ถือว่ามากแต่ก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับอยู่เมืองไทย โดยเฉพาะในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ค่าแรงขั้นต่ำเขาปรับเป็น 30,000 บาทแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่รวม OT ที่จะได้รับในแต่ละโรงงานนะครับ แล้วค่าบริการจัดหางานหรือว่าค่านายหน้าก็ไม่ได้สูงมากเกินไปที่พอที่จะจ่ายไหวว่างั้นเถอะ ทั่วโลกนะครับที่ออกไปทำงานในประเทศต่างๆ ไต้หวันถือว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะนะครับ น่าจะ 5-6 หมื่นคนแล้วนะตอนนี้นะครับ อันดับ 2 ได้แก่สาธารณรัฐเกาหลีครับจำนวน 7,923 คน ก็ถือว่าปีนี้ทางสาธารณรัฐเกาหลี มีการแซงนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ 2 นะครับ ปกติจะเกาะอยู่ประมาณอันดับ 3 นะครับ งานส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นงานอุตสาหกรรมฝ่ายผลิตนะครับ งานเกษตรแล้วก็งานก่อสร้างนะครับ หรือที่เราเรียกว่างานวีซ่า E9 นะครับ การจัดส่งก็กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับทำให้ไม่มีค่าบริการจัดหางานหรือว่าค่านายหน้านะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะต้องสอบภาษาเกาหลีให้ผ่านนะครับ แล้วบางครั้งมีการสอบทักษะการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็จะมีงานเกี่ยวกับงานช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมช่างประกอบนะครับ งานช่างทั้งหลายเนี่ย เขาจะเรียกว่างานวีซ่า E7 นะครับ อันนี้บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งไปนะครับ ก็จะรวมอยู่ใน 7,923 คนนี่แหละ แล้วก็งานน้องใหม่นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการรับสมัครในช่วงต้นปี 2567 นะครับ ก็คืองานวีซ่า E8 นะครับ งานวีซ่า E8 จะเป็นงานเกษตรตามฤดูกาลนะครับ การไปทำงานก็จะประมาณ 5-8 เดือนนะครับ แล้วแต่งานที่เราจะไปทำ ในปี 2567 นะครับ ในงานเกาหลีคาดว่าจะมีการจัดส่ง 10,000 คนขึ้นไปค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเฉพาะโควต้าของอำเภอจินอันในวีซ่า E8 ก็ 5,000 คนแล้วนะครับ และที่เกาหลีที่คนไทยนิยมไปทำงานนะครับ สาเหตุก็เกิดจากการที่มีค่าแรงค่อนข้างสูงนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำของเขาก็ 50,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ ตัวเลขเป๊ะๆผมจำไม่ได้นะ และประเทศเกาหลีก็เป็นสถานที่ที่คนไทยชอบไปเที่ยวชอบไปทำงานนะเป็นประเทศที่สวยงามนะครับ มีวัฒนธรรมที่น่าไปท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็เป็นประเทศในใจของหลายๆคนนะครับ ที่จะต้องตามซีรีส์ละครไปเนาะ อันดับ 3 ได้แก่ญี่ปุ่นจำนวน 7,053 คน แรงงานไทยส่วนใหญ่จะไปฝึกงานนะครับ ไม่ได้ทำงาน มีทำงานนิดหน่อยครับ แต่ว่าจะต้องเป็นงานเกี่ยวกับทักษะสูงนะครับ ถึงจะไปทำงานได้ การฝึกงานก็มีค่าแรงที่ไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 นะครับ แล้วแต่งานที่เราไปฝึก การไปทำงานมีทั้งรูปแบบบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง แล้วก็กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง โดยผ่านโครงการ IM Japan นะครับ กรณีที่ผ่านโครงการ IM Japan นะครับ หากฝึกงานครบ 3 ปีก็จะได้เงินก้อนมาอีก 1 ก้อนนะครับ ประมาณ 150,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ งานส่วนใหญ่ที่ไปฝึกงานก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มีงานเกษตร ประเทศญี่ปุ่นก็น้องๆเกาหลีนะครับ ก็เป็นประเทศที่สวยงาม น่าไปเที่ยว น่าไปทำงานนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ไปตามรอยละครเหมือนเกาหลีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นนะครับสำหรับเด็กสมัยใหม่ก็อยากไปทำงาน 2 ประเทศนี้เป็นหลักนะครับ และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็จะมีแรงงานทักษะสูงนะครับ ที่เขาจะเปิดรับสมัครในปี 2567 หน้าที่ของตัวเรานะครับ ที่อยากไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วอยากได้เงินเดือนเยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้คุณต้องไปพัฒนาทักษะการทำงานนะครับ แล้วก็ทักษะภาษานะครับ เพราะว่ายังไงการไปทำงานที่ญี่ปุ่นหากคุณรู้ภาษานะครับ คุณจะได้ค่าแรงจำนวนมากเลยนะครับ ใครสนใจก็ไปฝึกอย่างที่ผมว่านะครับ แล้วโอกาสดีๆในปี 2567 จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ อันดับ 4 ได้แก่ราชอาณาจักรสวีเดนจำนวน 5,935 คนนะครับ สวีเดนก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีแรงงานไทยไปทำงาน มากที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการเก็บผลไม้ป่านะครับ การเก็บผลไม้ป่าจะเป็นงานเกษตรตามฤดูกาลนะครับ การทำงานจะอยู่ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมโดยประมาณนะ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ถามว่าอยากไปทำงานที่สวีเดนจะต้องสมัครยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องสมัครครับ เพราะว่าการไปเก็บผลไม้ป่าเป็นการ เดินทางแบบนายจ้างพาไปนะครับนายจ้างเขาจะมีตัวแทนอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งตัวแทนที่เมืองไทยก็จะเป็นผู้ประสานงานติดต่อ แรงงานไทยที่จะไปทำงาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิมๆที่เคยไปทำงานเก็บผลไม้ป่าอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีการแนะนำญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักของเขานะครับ ไปเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปเก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนนะครับ หากคุณไม่มีเพื่อนหรือว่ามีญาติพี่น้องนะครับ เคยไปทำงานเก็บผลไม้ป่านะครับ ก็โอกาสได้ไปเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รับคนใหม่นะครับ เขาจะติดต่อคนเก่าเป็นหลักนะครับ ก็เอาเป็นว่าสวีเดนก็ตัดออกจาก list ไปเลยนะครับสำหรับคนอยากไปทำงานต่างประเทศเนาะเพราะมันไม่มีช่องทางสมัครนะครับ อันดับ 5 ได้แก่รัฐอิสราเอลจำนวน 5,064 คน ก็ถือว่าตกอันดับมาจากอันดับ2นะครับ ปกติทางอิสราเอลจะครองอันดับ2มาโดยตลอดนะครับ ยอดจัดส่งของแต่ละปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าจนถึง 8,000 นิดๆนะครับ ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ 8,300 นะครับ ปีนี้ที่หล่นลงมาอันดับ 5 นะครับ สาเหตุเพราะเกิดภัยสงครามนะครับ จริงๆแล้วสงครามของเขาน่ะจะมีการยิงกันตลอดนะครับ ในรอบ 4-5 ปีหลังนะครับ มีการยิงกันทุกปีแหละ แต่ปีนี้มันหนักตรงที่ว่าทางฮามาสนะครับ ได้ข้ามดินแดนมาแล้วก็ทำการยิงนะครับ กราดยิงแล้วก็จับเป็นตัวประกันนะครับ ก็ทำให้เกิดการระงับการจัดส่งตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมที่ผ่านมานะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเดือน ในปี 2567 เดือนไหนจะสามารถจัดส่งได้นะครับ ผมก็หวังมาโดยตลอดนะครับ และผมวิเคราะห์มาโดยตลอดว่าน่าจะส่งได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าถามว่าใจเขาอยากจะ เสียคนไทยไปไหมคงไม่ครับ เพราะว่าเขาชอบแรงงานไทยนะครับ แรงงานไทยทำงานได้ดีกว่าชาติอื่นนะครับ อันนี้พูดแบบเข้าข้างประเทศตัวเองเลยนะครับ ทุกอย่างเริ่มจะชัดเจนแล้วนะครับ คิดว่าภายในเร็ววันนี้น่าจะมีข่าวดีนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พูดคุยกันตลอดนะครับ ล่าสุดที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาก็วันที่ 27 ธันวานี้ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับทำไมแรงงานไทยนิยมไปทำงานที่อิสราเอลทั้งที่มันมีภัยสงครามนะครับ เพราะว่าค่าแรงมันสูงครับ ค่าแรงประมาณ 50,000 อัพนะครับ แล้วก็ยังไม่รวม OT นะ บางคนรวม OT ไปแล้วนะครับ ขยันขยันหน่อยได้ถึง 7-8 หมื่นบาทเลยนะครับ บางคนได้มากกว่า 80,000 อีก ที่สำคัญมันไปง่ายครับ ทางเกาหลีเงินเดือนแพงก็จริง แต่ต้องสอบภาษาแล้วก็สอบทักษะให้ผ่านนะครับ แต่ทางอิสราเอลไม่มีสอบภาษาแล้วก็ไม่มีการสอบทักษะนะครับ แล้วทางอิสราเอลก็มีการจัดอันดับคิวนะครับ แล้วก็เรียกตามคิวเลย ไม่เหมือนทางเกาหลีนะครับ ที่นายจ้างจะมาเลือก ถ้านายจ้างไม่เลือกก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่อิสราเอลหากคุณอายุไม่เกินนะครับ แล้วอยู่ในอันดับคิวที่เขาตามบัญชีแล้วนะครับ ก็ได้ไปทุกคนนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างคงจะสงบภายในเร็ววันนะ ปีหน้ามีอะไรเด็ดๆสำหรับอิสราเอลแน่นอน เพราะว่าหากไม่มีสงครามหรือเขา จะส่งไปในมาตรการที่เขาควบคุมนะครับ นอกจากแรงงานภาคเกษตรแล้วนะครับ ที่ผมว่าน่าจะทะลุหมื่นคนนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมงานภาคก่อสร้างที่เขากำลังจะทำ MOU กันในอนาคตด้วยนะ ผมว่ามันก็หมื่นต้นๆนะครับ ปีหน้านะครับ 2567 ไม่แน่ว่าเกาหลีกับอิสราเอลใครจะจัดส่งได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุป ผลงานในปลายปีหน้าอีกทีนะครับว่าแรงงานประเทศไหนจะอยู่อันดับ2รองจากไต้หวันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็สไตล์นี้นะครับถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ ทำคลิปแรกๆนะครับผมพูดแบบละเอียดนะครับถ้าคลิปไหนที่น้อยกว่า5นาทีเนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่ น้อยมากนะครับที่ท่านจะได้เจอนะครับแล้วบางคนก็ดูแต่หน้าปกแล้วก็ไม่ได้มาชมเนื้อในเนาะเวลาผมพูดนะผมพูดมากกว่าที่ผมพาดหน้าปกไว้เยอะนะครับ ก็หวังว่านะครับ FC แฟนคลับนะครับที่ติดตามช่อง Lungnoi จะช่วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับคลิปไหนที่คุณไม่ชอบจริงๆก็เข้ามากดติดตามหรือกดคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ได้นะครับอย่างน้อยเหมือนจะทำให้ช่อง YouTube นะครับเปิดการมองเห็นให้กับคนอื่นนะครับได้เข้ามาชมช่อง YouTube Lungnoi ให้มากๆขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นปี 2566 ที่ผ่านมานะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองโชคดีนะครับได้โชคลาภถูกลอตเตอรี่นะครับถูกหวยกันด้วยนะเพราะว่าเราเหนื่อยกันมาเยอะแล้วสำหรับปี 2566 ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ